สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าแอ๊ดgaming นะครับ ก็มาพบกับน้าแอดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับอสุราออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้นะจะทำเกี่ยวกับการนำ Berserker นะครับ อาชีพ Berserker นะครับ มาเดินดันจิตนะครับ โดยที่มีของอะไรนะครับ แล้วก็อัพค่า status อะไรบ้างนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าเราทำไมจะต้องมาเดินดันจิตนะครับนะดันจิตนะครับก็จะเป็นดันที่ เอาไว้เก็บสะสมดวงวิญญาณนะครับนะเพื่อที่จะมาอัพเรียน skill จิตนะครับนะอย่าง skill จิตของอาชีพ Berserker นะครับก็จะเป็น skill จิตเกาะโลหิตนะครับนะคำอธิบายเนี่ยก็จะมีค่อนข้างที่จะแต่ละอาชีพนะครับ ก็จะมีคำอธิบายนะครับ แต่ว่าการเรียน skill จิตนะครับจำเป็นที่จะต้องเก็บดวงวิญญาณนะครับ ให้ครบตามจำนวนนะครับ เพื่อ เรียนแต่ละระดับนะครับ ยิ่งระดับสูงนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องเก็บดวงวิญญาณสูงขึ้นนะครับนะ แต่ละ skill จิตนะครับ จะมีระดับถึงสูงสุดคือระดับ 10 นะครับ อันนี้คือการอธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยแน่นอนนะครับ ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับนะจะ เอาอาชีพ Berserker นะครับ มาเดินดันจิตนะครับ โดย เดี๋ยวนะจะไปโชว์ skill play ให้ดูก่อนนะครับ อ๋อนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นนะครับที่ไม่รู้ว่าดันจิตเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับนะถ้าดูจากในแผนที่โลกเนี่ยนะครับนี่มันก็จะอยู่นี่เลย นี่ห้องโถงของปราการไร้ตะวันนะครับนะมาได้จาก map นี้นะครับเนี่ย map หุบเขาวินโดเนียนะครับ map ที่3นะครับหรือ map บอสมังกรน้ำแข็งนั่นเองนะครับนะมันก็จะมี warp อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะ มาที่ห้องโถงปราการไร้ตะวันนะครับนะเมื่อมาที่ห้องโถงเนี่ยนะครับคุยกับรูปปั้นที่เป็นจิตแห่งอาชีพนะครับเนี่ยสูงๆเนี่ยนะครับ ก็กดหัวข้อเนี่ยมันจะมีให้ขึ้นไปชั้น2เห็นไหมนะครับเนี่ยก็สามารถขึ้นไปได้เลยนะครับ เพื่อเก็บดวงวิญญาณนะครับ สะสมมา เรียน skill จิตนะครับ เมื่อเราขึ้นมาด้านบนนะครับนะมันก็จะเจอกับมอนนะครับที่เป็น แต่ละสายอาชีพนะครับ เป็นผีดิบแล้วกันเนาะเป็นผีดิบของอาชีพในเกมอสุรานะครับ ทั้ง 14 อาชีพนะครับนะแต่ว่าจะสุ่มนะครับ ว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนอาชีพของมอนเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับนะในตอนนี้เราจะเจอกับเจ้าสังเวียนนะครับ ที่เป็นมอนเนาะ ก็ เดี๋ยวนะจะโชว์ skill play ก่อนนะครับ เริ่มจากเนี่ยนะจะใช้ผลึกลมนะครับ เพื่อเพิ่ม ความต่อเนื่องนะครับ ให้กับตัวละครนะครับนะให้กับอาชีพ Berserker ของน้านะครับ ก็เดี๋ยวเรา ลากกันเลยนะครับ ลากกันเลย นะสัก3ตัวแล้วกันเนาะการตายนะครับเนี่ย นะครับ นะก็จะปล่อยที่ skill ไอ้นี่ก่อนหลังเลือดสังหารนะครับ นะ เสร็จแล้ว1กองนะครับ แล้วก็ลากอีกสัก3ตัวนะครับนะ ข้อเสียของอาชีพ Berserker นะครับเขาจะ มีความต่อเนื่องที่ค่อนข้างช้านะครับ ก็เลยมาทดแทนด้วยเรื่องของผลึกลมนะครับ มันจะช่วยเพิ่มความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แม่นยำที่ค่อนข้างต่ำนะครับเนี่ยบางทีก็ตีไอ้เจ้าผีดิบ Assassin เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยจะโดนเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะอาศัย skill สะท้อนของหลังเลือดสังหารนะครับ ในการที่จะทำ damage กับไอ้เจ้า Assassin ผีดิบ Assassin นะครับ นะแต่อาชีพอื่นก็โอเคแหละนะเราจะตีโดนนะครับ เนี่ย Berserker เดียวๆเดียวๆกับ Berserker นะครับ ขอกด เนตรก่อนแล้วก็สับเต็มแรงนะ นี่ damage นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลากอีกสักหน่อยลากอีกสักหน่อยอีกสักกลุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อโชว์ skill play นะครับ ให้ดูนะครับ ชึบนะครับนี่ หลังเลือดสังหารนะครับนี่สับเต็มแรงปึ๊บ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แต่ว่ามอนของเรานะครับโดน skill ของ มอนผีดิบนะครับเนี่ยเลือดจะลดละเดี๋ยวจะตายแล้วเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ไม่มีไอ้นี่ละ จึ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อนข้างตีเจ้าไอ้ผีดิบ Assassin เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโดนนะครับเห็นไหมวืดวืดมันก็ตีเราวืดครับ เราก็ตีมันวืดนะ จึ๊บ นี่ ตับเต็มแรงนะครับ มาดูทางนี้ซิมีไหมไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไป อีกสัก กองหนึ่งดีกว่านะอีกสักกองหนึ่งนะ นี่ Assassin โอ้2ตัวเลย นะครับ พยายาม คือเราตีไม่ค่อยโดนนะเราก็จะหลีกเลี่ยงหน่อยนะครับ เรามากลุ่มนี้ละกันนี่ครับนี่ ปึ๊บนะครับ นี่ หลังเลือดสังหารนะครับนะ หลังเลือดสังหารอีกทีนึงนะ สับเต็มแรงนะครับขวานกระแทกไปนะแล้วก็หลังเลือดสังหารสับเต็มแรงนะครับ หลังเลือดสังหารต่อ สับเต็มแรงหลังเลือดสังหาร สับเต็มแรง นะขวานกระแทก สับเต็มแรงหลังเลือดสังหารนะครับ เดี๋ยวเนตรแห่งความคลั่งหน่อยนะครับสับเต็มแรง โอ้โหเบอร์เลเวล180นะเลือดเยอะเลือดเยอะพอสมควรเลยนะ สับเต็มแรงนะครับ โอ้ตีเลือดแทบไม่ค่อยลงเลยนะครับ สะสมพลังหน่อย แล้วก็สับเต็มแรงนะขวานกระแทกเข้าไป นะ ถึกน่าดูนะครับ ด้วยว่า damage ที่น้าทำได้น้อยด้วยแหละนะครับ เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่สูงสุดก็ประมาณ อัตราโปรเจกต์อยู่ประมาณ 25,000 นะครับ สับเต็มแรงไปหลังเลือดสังหาร นี่หลังเลือดสังหารเข้าไปอีก โอเค นะ มาดูกลุ่มนี้มาดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ชึบนะครับนะ ขวานกระแทกเข้าไปสับเต็มแรงหลังเลือดสังหาร นะ เนี่ยพอเราเจอ assassin นะครับนะผีดิบ assassin เนี่ย เราจะค่อนข้างที่จะตีมันไม่ค่อยโดนนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลากใส่ตัวอื่นเอา skill สะท้อนนะครับ กระจาย damage แล้วกันเนาะไม่ได้เรียกสะท้อนหรอก นะครับ ของ Berserker นี่ชึบ สับไปปัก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  นะโอเค นะพอไม่มีพระอบเนี่ยเราก็จะ damage ลดลงนะครับนะ ตัวพระอบของน้าก็เป็นพระอบที่มี skill เชียร์โชคนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของ damage แล้วก็อัตราโปรเชนะครับนะความแรงโปรเชด้วยนะครับ โอเค นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ใครที่อยากเล่นเบอร์นะครับแล้วก็เอาเบอร์เนี่ยมาเดิน ทำ skill จิตแห่งอาชีพนะครับ เนตรแห่งความคลั่งสับเต็มแรงไป นะครับ หลังเลือดสังหาร สับเต็มแรงนะครับ สับเต็มแรงนี้จะ delay ไวหน่อยนะครับนะแค่ประมาณสัก1 วินะครับ มันจะโจมตีได้ต่อเนื่องนั่นแหละนะครับ กองนี้อีกสักกองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ skill กันนะครับ นี่สับเต็มแรงนะ โอ้ สับเต็มแรงนะ หลังเลือดสังหาร โอเค นะครับ นะอันนี้คือ skill play นะครับเนี่ยนะวิ่งจนบน loop แล้วนะครับหนึ่งรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ที่น้าใช้นะครับในการ เล่นกันก่อนนะครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ตัวนี้ก่อน นะครับ ก็คืออาวุธนะครับอาวุธที่น้าใช้นะครับ ก็จะเป็นขวานใหญ่นะครับ ชื่อว่าเอริคคิเวอร์นะครับนะเป็นขวานใหญ่เลเวล 90 นะครับ อาชีพที่ใช้ได้นะครับ ก็คือ Berserker เท่านั้นนะครับ เป็นขวานที่สำหรับ Berserker เลยนะครับ ข้อดีของขวานตัวนี้นะครับ เรามาดูกันที่ความสามารถ เสริมและกันเนาะ ความสามารถเสริมนะครับ ข้อดีของขวานตัวนี้นะครับนะเมื่อโจมตีต่อเนื่องนะครับ หลังจากสร้างความเสียหายกายภาพนะครับศัตรูบนพื้นที่ 10 คูณ 10 นะครับ จะโดนความเสียหายแบบลด HP โดยตรงนะครับ 82 หน่วยนะครับ ต่อความเสียหายของเป้าหมาย 100 หน่วยนะครับนะ นี่อันนี้นะฮะ ความสามารถต่อไปนะครับโจมตีต่อเนื่องหลังจากสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ บนพื้นที่ 10 คูณ 10 นะครับ จะโดนความเสียหายแบบลด HP นะครับ โดยตรง 50 หน่วยนะครับ ต่อความเสียหายของเป้าหมาย 100 หน่วยนะครับ นะอันนี้ก็คือพวก เป้าหมายที่เป็นอะไรล่ะของสมบัติการงานนะครับนะแต่อันแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกสัตว์อัญเชิญผู้เล่นนะครับนะ อันที่สองก็จะเป็นมอนนะครับเนี่ยมอนจะโดน50นะครับนะถ้าผู้เล่นเนี่ยผู้เล่นจะโดน82นะครับนะ พูดง่ายๆคือ skill ตัวนี้นะครับจะโจมตีนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเป็น damage ม่วงนะครับ ยิ่ง ทำความเสียหายได้เยอะนะครับ ก็จะมี damage ม่วงเกิดขึ้นเยอะนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาเนี่ยนะจะเป็นเรื่องของเกราะนะครับนะ เกราะที่น้าใช้นะครับ ก็คือเกราะนักรบหายนะนะครับเลเวลที่ใช้ได้นะครับ ก็คือเลเวล65นะครับจำกัดอาชีพสำหรับ Berserker และก็เจ้าสังเวียนเท่านั้นนะครับ เกราะตัวนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับนะข้อดีของเกราะตัวนี้นะครับ เมื่อใส่ปุ๊บนะครับ เราจะได้ทักษะคลุ้มคลั่งทันทีนะครับนะก็คือทักษะเจ้าตัวนี้นะครับ ทักษะคลุ้มคลั่งของอาชีพ Berserker นะครับ ทักษะเนี้ยจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ใส่เกราะตัวนี้นะครับ มันจะเป็นทักษะที่ไว้เปิดปิดนะครับ ข้อดีข้อเสียของทักษะนี้ก็คือเนี่ยเมื่อเราใช้ทักษะคลุ้มคลั่งนะครับ เราจะเสีย HP นะครับนะที่ระดับ 3 เนี่ย 20% นะครับนะแต่เราจะได้ค่าความแม่นยำเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 60 หน่วยนะครับ แล้วก็ค่าเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมานะครับนะที่ระดับ 3 ก็คือ 60 นะครับ เพิ่มพลังโจมตี 15% นะครับนะที่ระดับสูงสุดเนี่ยนะครับถ้ารับถึงนะ เกราะตัวนี้มันก็จะไปอิงที่ระดับสูงสุดที่เราอัพนะครับ ก็คือลด HP ของเราไปแค่ 10% นะครับ แล้วก็เพิ่มแม่นยำให้เรา 100 หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 25% นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น รองเท้านะครับรองเท้าผ้าคลุมกำไลนะครับนะใส่เป็นชุดเซ็ตพื้นฐานนะครับนะเอามาดูนิดนึงนะครับนะ จริงๆตัวเดี่ยวๆของมันเนี่ยถ้าเป็นรองเท้าผ้าคลุมแล้วก็กำไลเนี่ยถ้าเป็นตัวเดี่ยวๆเลยเนี่ยนะครับ เลเวลที่ใส่ได้เนี่ยจะเป็นเลเวล80นะครับนะสามารถใส่ได้ทุกอาชีพนะครับแต่ว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะต่ำมากเลยนะครับนะถ้าไม่ใส่เป็นเซตนะ ไปใส่ อุปกรณ์รองเท้าผ้าคลุมหรือเครื่องประดับอันอื่นได้เลยดีกว่านะครับนะ แต่ถ้าใส่เป็นเซตเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของ พลังพื้นฐานมานะครับเนี่ยพลังพื้นฐานคำอธิบายนะครับพลังพื้นฐานเนี่ยเป็น skill ติดตัวนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังให้กับตัวละครนะครับดังนี้นะครับก็คือพลังโจมตีนะครับทั้งเวทและกายภาพนะครับหลบหลีกแม่นยำเพิ่ม HP Max MP Max นะครับเพิ่มพลังป้องกัน ทั้งเวทและกายภาพนะครับเพิ่มอัตราโปเชและเพิ่มความแรงโปเชด้วยนะครับและเพิ่มความต่อเนื่องด้วยนะครับ ค่าพลังที่เพิ่มเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสถานะของการตีบวกของเซตพื้นฐานนะครับถ้าเราไม่ได้ตีบวกเลยนะครับพลังจะเพิ่มแค่ 5% นะครับแต่ถ้าเราตีบวกสูงสุดเลยนะครับก็คือบวก16เนี่ยพลังจะเพิ่มขึ้น 15% ในรายการดังกล่าวนะครับตั้งแต่พลังโจมตีถึง ความแรงต่อเนื่องพูดผิดนะครับความต่อเนื่องเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้น เซตพื้นฐานควรจะใส่เป็นเซตนะครับนะใส่เดียวไปใส่อุปกรณ์อื่นจะดีกว่านะครับ ซึ่งน้าใส่เป็นเซตนะครับก็จะมีรองเท้าผ้าคลุมแล้วก็กำไลนะครับ ข้ามมานะครับที่หมวกนะครับ หมวกที่น้าใช้เนี่ยจะเป็นรัดเก้านะครับ นะก็คือหมวกบอสหลบนั่นเองนะครับหมวกบอสตัวเนี้ย เลเวลที่ใส่ได้จะเป็นเลเวล85นะครับจำกัดอาชีพนะครับก็คือสามารถใส่ได้ทุกอาชีพนะครับข้อดีของหมวกตัวนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มหลบหลีกนั่นเองนะครับหลบหลีก จากการอัพค่า status นะครับเช่นนะครับเพิ่มหลบหลีกกายภาพ3หน่วยต่อค่า AGI ของผู้ใช้1หน่วยนะครับนะเพิ่มหลบหลีกรายรับ1หน่วยต่อค่า AGI ของผู้ใช้9หน่วยนั่นหมายความว่าถ้าผู้ใช้มีค่า AGI เยอะขึ้นนะครับก็จะมาเพิ่มพลังหลบหลีกนะครับให้กับตัวละครมากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะยกตัวอย่างให้ดูนะครับตอนนี้นะไม่ได้ใส่หมวกนะครับค่าหลบหลีกนะครับที่น้ามีก็คือ753นะครับ เดี๋ยวมาใส่หมวกนะครับ นี่ นะครับ จาก753เป็น 1176นะครับเห็นไหมเพิ่มมาเยอะเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมวกบอสหลบดีมากนะครับแต่ต้องอัพค่า AGI ร่วมด้วยนะครับ นะ ต่อมานะครับจะเป็น หน้ากากนะครับ หน้ากากที่น้าใช้นะใส่เป็นแว่นตาธรรมดานะครับเลเวล1เลยนะครับนะซึ่งแว่นเลเวล1เนี่ยมันสามารถใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ เนี่ยความสามารถของมันแทบจะไม่มีอะไรดีเลยนะครับนะแต่ว่านะเอาไปฟิวชั่นนะครับนะจะเอาเรื่องของความต่อเนื่องนะครับนะเอาฟิวชั่นความต่อเนื่องมา 13 หน่วยนะครับ ก็เอามาใส่นะครับ เพราะว่า Berserker เนี่ยเป็นอาชีพที่โจมตีแรงก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็นอาชีพที่อ่อนในเรื่องของความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อ่อนในเรื่องของค่าความแม่นยำนะครับนะก็จะเอามาเสริมนั่นเองนั่นแหละ นะครับ พระอบที่ใช้แน่นอนนะครับนะใช้พระอบที่มี skill เชียร์และโชคนะครับนี่มาดูกันนิดนึงนะครับ skill เชียร์ช่วยอะไรนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทนะครับ ตามสุดสูงสุดนะครับ5หน่วยนะครับ ต่อ1ระดับของคู่หูนะครับ นั่นคือถ้าคู่หูมีเลเวล99นะครับ ก็5คูณนะครับ ถัดมาหนึ่งนะครับ skill ที่นิยมใช้นะครับ ก็คือ skill โชคดีนะครับคำอธิบายก็คือเขาจะเพิ่มอัตราโปเช 0.1 และก็เพิ่มความแรงโปเช 1% ต่อระดับของคู่หูนะครับ ถ้าคู่หูของเรามีเลเวล 99 นะครับ ก็คูณตัวเลขนี้ได้เลยนะครับ ก็น่าใช้อันนี้แหละนะครับ สัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ที่น่าใช้นะครับ จะเป็นหมาป่าจันทราเป็นร่างพัฒนาระดับ 4 นะครับ ก็คือสูงสุดนะครับ จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย 15 หน่วยนะครับ เพิ่มการโจมตีกายภาพต่ำสุดและสูงสุด 12% นะครับ แล้วก็เพิ่มความแรงโปเช่เนี่ย 200% นะครับนะสัตว์ขี่ที่น่าใช้นะครับ ก็คือหมาป่าจันทรานะครับ มาดูค่า status นะครับที่น่าอัพนะครับ ก็คือ Strength นะครับSTR 102 หน่วยนะครับ Vit นะครับ 100 หน่วยนะครับ แล้วก็มา AGI นะครับ 100 หน่วยนะครับ แล้วก็มา Luck 100 หน่วยนะครับ มีบวก2บวก2ได้จากค่า rune นะครับ นี่นะใส่ rune ตัวนี้นะครับ นี่อันนี้ rune นี้นะครับ rune เลเวล41นะครับ ก็คือเพิ่ม luck 2นะครับ เพิ่มอัตราเปอร์เซ็นต์1.9 หน่วยนะครับ เพิ่มหลบหลีกกายภาพ 30 หน่วยนะครับ นะ rune ตัวนี้มีการรีค่าพลังใหม่ไปแล้วนะครับ 6 ครั้งนะครับ ซึ่งวิธีการหา rune แล้วก็การรีค่าพลัง ของ rune เนี่ยนะครับนาก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องนาได้นะครับ มาคราวนี้เรามาถึงในเรื่องของการอัพค่า skill นะครับนะหรือว่าทักษะนะครับนะเรามาเริ่มกันที่คลาสหนึ่งกันก่อนนะครับคลาสหนึ่งเนี่ย skill แรกที่นาอัพนะครับ ก็คือความแข็งแกร่งนะครับนาอัพที่ระดับ 10 นะครับ ระดับ 10 เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม HP Max 1,500 หน่วยนะครับ เพิ่มดึงดูด monster 10 หน่วยนะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของการฟื้นฟู HP นะครับหรือว่า regen เลือดนั่นเองนะครับ เริ่มต้นที่ 50 นะครับสูงสุดที่ 1,000 หน่วยนะครับและก็ยังเพิ่มอีก 14 หน่วยต่อ HP Max ของผู้ใช้ 1,000 หน่วยนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้าตัวละครที่เราเล่นเนี่ยมี HP ที่สูงขึ้นนะครับมันก็จะ regen เลือดได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับนะครับที่ระดับ 10 นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นความชำนาญในการใช้ขวานนะครับที่ระดับ 10 เนี่ยผู้ใช้จะได้ อัตราโจมตีกายภาพ 30% นะครับแล้วก็สูงสุดนะครับ 30% นะครับแต่ว่าต้องใช้ขวานนะครับ skill ถัดมานะครับก็คือสับเต็มแรงนะครับนะครับที่ระดับ 10 นะครับอันนี้เป็น skill โจมตีนะครับที่ระดับ 10 เนี่ยจะได้ damage นะครับกายภาพ 475% นะครับ แล้วก็มีระยะ cooldown ที่สั้นมากนะครับก็คือ 2 วินาทีเองนะครับนะระยะหน่วงหลังใช้นะครับก็คือ 0.5 วินาทีนะครับนะสับเต็มแรงเป็น skill ที่สามารถใช้ได้บ่อยๆนะครับ ถัดมาจะเป็น skill กระแทกขวานนะครับที่ระดับ 10 นะครับนะอัพที่ระดับ 10 เลยนะก็จะสร้าง damage กายภาพนะครับ 300% นะครับ แล้วก็เพิ่มแม่นยำขณะที่ใช้ skill นะครับ 40 หน่วยนะครับเป้าหมายได้รับสถานะ buff มึนนะครับก็คือติดมึนเนี่ย 2 วินาทีนะครับ อันนี้คือ skill class 1นะครับเรามาดูกันที่ skill class 2ต่อนะครับ skill class 2นะครับ ตัวนี้เลยที่น้าจะใช้อัพนะครับก็คือความชำนาญอาวุธหนักนะครับน้าอัพที่ระดับ 5 นะครับที่ระดับ 5 เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มอัตราโจมตีต่ำสุดและสูงสุด 10% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก 25 หน่วยนะครับนะ ต่อมาจะเป็นสะสมพลังนะครับนะอัพที่ระดับ 3 นะครับ สะสมพลังเนี่ยก็จริงๆแล้วอัพเป็นทางผ่านนะครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการสะสมพลังเพื่อจะโจมตีนะครับทับซ้อนสูงสุดเนี่ยได้ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ skill ตัวนี้นะครับเนตรแห่งความคลั่งนะครับก็นะอัพที่ระดับ 3 นะครับเพิ่มความแม่นยำ100 หน่วยแล้วก็เพิ่มเกราะ 15% นะครับนะ เพื่อที่จะมาอัพ skill highlight ตัวนี้นะครับเป็น skill ที่ต้องใช้กับขวาน Helix Cleaver นะครับเท่านั้นนะ เป็น skill หลั่งเลือดสังหารนะครับนะ skill ตัวนี้เนี่ยเขาจะ โจมตีศัตรูบนพื้นที่ 10 คูณ 10 ช่องนะครับนะก็จะได้รับ damage เนี่ย 550% นะครับ นะ แล้วถ้าใช้คู่กับขวาน Helix Cleaver นะครับมันก็จะกระจาย damage ม่วงอีกนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น skill highlight ที่คู่กับ skill passive ของขวานนะครับ Helix Cleaver นะครับ อันนี้ต้องอัพนะครับถ้าใช้ขวานนะ ถ้าใช้ขวาน Helix Quiver นะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skill เสริมกล้ามเนื้อนะครับนะที่ระดับ 10 นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่ม HP Max 3,000 หน่วยนะครับ แล้วก็มาอัพตัวนี้นะครับ เกราะกล้ามเนื้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็น passive นะครับเหมือนกัน เพิ่ม HP Max 1,000 หน่วยนะครับ และก็เพิ่ม HP Max นะครับ 50 หน่วยต่อวิต่อ 1 วินะครับ แล้วก็เพิ่ม HP Max 50 หน่วยต่อ 1 SCR นะครับ หรือว่า Strength นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเรามีค่าวิทและค่า Strength เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ก็จะมาเพิ่มเลือดให้เรานั่นเองนะครับ skill ถัดมาก็คือบ้าเลือดนะครับนะที่ระดับ 3 นะครับ skill ตัวนี้ก็เป็น skill ติดตัวนะครับนะจะช่วยในเรื่องของการ เพิ่มอัตราโจมตีสูงสุด 48%นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราโปเช 6%นะครับ ที่ระดับ 5 เนี่ยจะเพิ่มอัตราโจมตีสูงสุด 80%นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราโปเช 10%นะครับนะแต่จะทำงานในเมื่อกรณีของเราเนี่ยเลือดเราลดลงนะครับนะ พูดง่ายๆก็คือเลือดเราต่ำลงเนี่ย damage เราจะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ skill ถัดมานะครับที่น่าอัพก็คือคุ้มคลั่งนะครับนะครับที่ระดับ 3 นะครับนะที่ระดับ 3 เนี่ยจะลด HP Max ของเรานะครับลง 20%นะครับแต่จะเพิ่มแม่นยำของเรามา 60 นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราโจมตีนะครับเพิ่มขึ้นมา 15% นะครับแต่ถ้าเราใส่เกราะรบหายนะนะครับเนี่ย skill ตัวนี้มันจะไม่เปิดปิดนะครับมันจะถูกเปิดโดยอัตโนมัติ ตอนที่เราใส่เกราะนักรบหายนะเลยนะครับ ต่อมาเป็น skill ตัวนี้นะครับสลายพลังนะครับเป็น skill passive นะครับ ที่ระดับ 3 เนี่ยจะลดความต่อเนื่องแล้วก็ลดอัตราโจมตีนะครับต่ำสุดและสูงสุดนะครับ 3% นะครับ สูงสุด 11 ครั้งนะครับเป็นระยะเวลา 11 วินาทีนะครับ ซ้อนทับได้ 11 ครั้งนะครับเป็นระยะเวลา 11 วินาทีนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น skill ตัวนี้ก็คือกายาเหล็กนะครับที่ระดับ 5 นะครับตัวนี้เป็น skill passive นะครับเพิ่มในเรื่องของความต้านทานนะครับนะอัพที่ระดับ 5 เนี่ยก็คือเพิ่มในเรื่องของความต้านทานทุกชนิดเลยนะครับ 100% นะครับซึ่งเป็น skill ที่เอาไว้ในการฟาร์มที่ดันจิตนะครับเพราะว่ามอนในดันจิตเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการ debuff ค่อนข้างเยอะนะครับนะ เพราะนั้นเนี่ยเราเอาไว้กันสถานะ debuff นั่นเองนะครับ skill พิเศษนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเป็น skill ที่ได้จากเซตพื้นฐานนะครับนะก็จบนะครับเรื่องของการอัพ skill นะครับนะทักษะนะครับของอาชีพ Berserker ที่จะนำมาเดินดันจิตนะครับใน กรณีที่เล่นเป็นขวาน Helix Cleaver นะครับนะหรือใครอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับตามอุปกรณ์ที่เรามีเนาะนะครับสามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการแนะนำอาชีพ Berserker นะครับการเดินดันจิตนะครับที่น่าใช้นะครับนะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นนะครับที่เป็นทั้งผู้เล่นเก่านะครับแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับที่ ต้องการ เสริมในเรื่องของ เทคนิคนะครับการเดินดันจิตนะครับของอาชีพ Berserker นะครับเพราะว่าอาชีพ Berserker เนี่ย ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการโจมตีแรงถูกไหมครับแต่ว่าจุดด้อยของเขาเนี่ยเขาหลบหลีกค่อนข้างน้อยนะครับถ้าไม่ได้อัพเรื่องของ AGI แล้วก็ไม่ได้มีอุปกรณ์สวมใส่เสริมนะครับนะโดยพื้นฐานของเขาเนี่ยหลบหลีกของเขาเนี่ยจะน้อยมากนะครับแล้วก็ต่อเนื่องของเขาเนี่ยก็จะน้อยนะครับแม่นยำของเขาก็จะค่อนข้างน้อยนะครับนะก็จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นที่ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้แล้วก็อยากเล่นอาชีพ Berserker นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ มีเกมมือถือหลายๆเกมนะครับนะช่วงสิ้นปีที่ค่อนข้างที่จะเปิดขึ้นมาหรือเป็นการรีเมคก็แล้วแต่นะครับที่มาล่อใจผู้เล่นนะครับหลายๆคนนะครับแต่ว่าใครที่ยังรักนะครับเกมอสุรานะครับหรือว่ายังไม่เคยเล่นเกมอสุรานะครับแล้วอยากมาสัมผัส เกมที่คลาสสิกนะครับก็อยู่มานานเหมือนกันนะเกมนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองเล่นดูได้นะครับนะแล้วถ้าติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับถ้าตรงไหนนะรู้นะครับก็ยินดีที่จะตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับนะ แล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับอ้ออย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อนำมาเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปของน้านะครับทุกคอมเมนต์นะครับก็จะเป็นแรงใจนะครับในการสร้างคลิปของน้าต่อๆไปนะครับถ้าไม่มีผู้ติดตามไม่มีคอมเมนต์เนี่ยมันก็จะมีแรงใจที่ค่อนข้างน้อยนะครับนะขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ติดตามสำหรับคอมเมนต์นะครับแล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ